มันมีน้ำนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดอกกุหลาบบานแล้ว นี่
มันก็มีน้ำด้วยนะ
เออ
ระวังน้ำ
หอมด้วย โห หอมชื่นใจ ชาลอตดมดู อืม หอมชื่นใจมากๆ
It, it smells like juice.
เหรอ โอ้ยแม่ชอบดอกกลิ่นกุหลาบ เอ้ย กลิ่นกุหลาบมากเลย
Mommy, it tastes like a drink.
อื ม
Oh, it smells like drink.
ให้ดูใกล้ๆ โอ้ น่ารักมากเลย อืม หอมหอม แล้วก็จะมีนี่นะ ต้นนี้ โอ้ ดอกนี้นะคะ กำลังจะบาน นี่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  อันนี้เป็นสีขาว
ไหนอ่ะ
นี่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 
เฮ้ยสีขาว
สีขาวใช่ไหม แม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่สีขาวหรือเปล่า โอ้ย
โอ้
อันนี้ก็กุหลาบทั้งยวงเลยนะคะ นี่ นี่ใช่ไหม ก็จะมีต้นนี้ ต้นนี้ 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 แล้วก็มีข้างบนอีกสามต้นนะคะ นี่ออยจะพาให้มาดูข้างบน นี่ข้างบนนี่นะคะ ดูสิ ดอกดกมาก